ณ วัดส่องคบจังหวัดชัยนาทได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2567 ภายในงานได้มีคณะศรัทธาสาธุชนในพื้นที่ พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมนำกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย มาร่วมถวาย ภายในงานหลังจากได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีทอดกฐิน โดยผู้แทนคณะศิษย์ได้กล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าไตรกฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้กล่าวคำพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน ซึ่งการทอดกฐินสามัคคี ณ วัดส่องคบแห่งนี้เป็นไปเพื่อการทำนุบำรุงศาสนสถาน บูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัด เพื่อให้วัดเป็นสถานที่สัปปายะ รองรับศรัทธาสาธุชน ที่จะได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม และสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ส่วนที่วัดหนองหล่มจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ในการนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมถวายกฐิน ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ซึ่งได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันเป็นจำนวนมาก โดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าไตรกฐิน และจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนพุทธศาสนิกชนก็ได้น้อมถวายปัจจัยบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ และจากการที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์ บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยในวันนี้ ผู้นำชุมชนและชาวบ้านต่างปลื้มปิติในมหากาลทานครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะโดยปกติทุกปีก็จะมีเพียงชาวบ้านในพื้นที่เท่านั้นที่มาร่วมงานบุญทอดกฐิน ปีนี้นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้มาร่วมถวายกฐินด้วย ถือเป็นการสร้างความตื่นตัวในหมู่ชาวพุทธค่ะ นอกจากนี้นะคะ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ณ วัดศรีประทุนทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยผู้แทนคณะศิษย์ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าไตรและปัจจัยร่วมบุญกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยจิตที่เลื่อมใส เพราะงานบุญทอดกฐินสามัคคี ถือเป็นมหากาลทานใหญ่ และมหากุศลในครั้งนี้เกิดขึ้น จากความร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อย่างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ
กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ